สวัสดีชาวเกมเมอร์ด้วยฮะวันนี้พบกับรายการ BackWardCastGamer กันอีกแล้วนะอาจจะเบื่อนิดนึงนะแต่ก็มีคนรอดูกันอยู่นะก็วันนี้นะเราก็อยู่กับเกมเดิมนะ No More Room in Hell นะในด่านที่มีสปอนเซอร์เป็นลิเวอร์พูลนะ ไม่ไรเดี๋ยวต้องเข้าไปดูเองนะต้องเล่นเองนะถึงจะรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นสปอนเซอร์ลิเวอร์พูลฮะ โอเค ต้องเก็บอะไรไปบ้างเนี่ย ตู้เย็นเปิดได้ใช่ไหม เก็บลูกกระสุนไปอ้าว
พี่ลืมแนะนำตัวปะ
อ้าว เออใช่เต้ลืมเต้ไปเลย พอดีเล่นไปรอบหนึ่งนะเลยชินกับรอบแรกไปนะโอเคครับขอแนะนำตัวนะเอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวต้องแนะนำมึงนะฮะว่าเขาคือเต้นั่นเองนะเต้ <laughs> เต้เต้แนะนำตัวหน่อย
เออสวัสดี
<laughs> พูดแกล้งเต้นี่มันสนุกจริงโอเคครับ วันนี้นะเราเต้อยู่กันคนละบ้านใช่ไหม
ใช่
โอเค บ้านกูนี่อ๋อบ้านมีรั้ว ทำไมโชคผมมันต้องเจอกับบ้านมีรั้วทุกครั้งนะ
ผมก็ไม่เข้าใจดูบ้านผมสิ
มันโชคดีหรืออะไรวะโชคดีหรือโชคร้าย ที่เจอทุกครั้งแม่งต้องบ้านมีรั้ว
โชค โชคดีพี่มีสองทางออกแต่เป็นทางเดียวกัน
เออ กูกำลังจะแยก runner กับ walker อยู่
โอ้ยพี่บี้
กูรออยู่กูรออยู่ทำไมแล้วทำไมทุกครั้งมันถึงต้อง <laughs> ทำไมทุกครั้งมันต้องไปอยู่หน้าบ้านมึงทุกครั้งเลยวะ
<laughs>
โอเค
อ้าวออกไปคนเดียวเลยเฮ้ยเห็นแก่ตัวเฮ้ย runner runner runner
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเห็นแก่ตัวมากเลยใช่ไหมสัตว์ อุ้ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เลือดกูสีอะไรช่วยดูหน่อย
เลือดพี่เหรอส้ม
เออ ส้มอ๋อเมื่อกี้โดน runner ตบไปสองที ไม่แปลก ไฟ full tank ก็เมื่อกี้กูไม่เห็น runner วิ่งมาไง เอ้า
ผมกำลังจะบอกว่า runner วิ่ง เอ้ยพี่ทำไมมันเริ่มมากองบ้านผมเยอะเรื่อยๆวะ
ก็พี่เดินลากมาเองอะ เห็นหน้าบ้านพี่ปะไม่เหลืออะไรแล้ว
เฮ้ย runner หน้าบ้านผมตัวหนึ่ง
เออไม่เป็นไรถ้ามันไม่วิ่งมาหาพี่มันก็ไม่เป็นไร
เออขอบคุณมากยิงไม่ตายสักตัว
<laughs> โคตรเจ๋ง วางระเบิดแล้ว
แม่งกระสุนไปตั้ง19 นัด อุ้ยกูเปิดประตูมา
โอเคไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องกลับมาแล้วโอ้ย จะกลับมาอีกทำไมวะ
เก็บปืน
อุ้ยอุ้ยไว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  มันมาแล้วเต้
ไปเลยพี่ไปเลย
อุ้ย มึงกัดกู เดี๋ยวกูฟ้องแม่มึงกัดกู
I got 8 rounds left.
<laughs>
ฟ้องแม่แน่สัตว์มึงกัดกูเนี่ย
เพื่ออะไรวะ
โอเคเดี๋ยวพี่จำแนก runner ให้มาแล้วหนึ่งตัว
เฮ้ยไดนาไมต์อยู่ตรงศพ
เฮ้ยพี่ติดเชื้อว่ะหนึ่ง เฮ้ยข้างหลัง
โอ้ค้างค้างค้าง
เฮ้ยไม่ค้างวะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมคราวนี้มันเหมือนจะตายเร็วขึ้นทุกวัน
เออใช่
เฮ้ยกูจะเอาที่ติดเชื้อกูติดเชื้อ
กลับดิกลับไปดิบ้านผมมีตัวบ้านผมงานหนึ่ง
กูรู้กูกลับอยู่
รันอุ้ย runner ยิงไม่ตาย
เฮ้ยปืนกูหายไปไหนวะ
เฮ้ยกระสุนอย่าเพิ่งหมดดิ เอ้าตัวทิ้งไฟฉายเฉย <laughs> จะทิ้งปืนทิ้งไฟฉาย
อ้าวไอ้นี่อารมณ์ไหนเนี่ย
โอ้ยโดนตบ
เต้มาเร็ว เรือส้มนั้นนะนายอ่ะ
ผมเห็นแล้ว
เฮ้ยข้างหลัง runner เอ้ยหมดหมดหมดแล้ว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 พี่เฮ้ยมึงอย่าบังกูดิโอ้ยโอ้ยโอ้
พี่ ผม <laughs>
ยโอ้ยวิ่ง โอ้
พี่ใช้ medkit ก่อน
โอ้ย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 
ใช้ medkit ตัวเลย medkit
เจ็บ
runner หมดแล้ว
I got 9.
ใช้แล้ว
ใช้ยัง
ใช้แล้วใช้แล้วดูก่อนมี
โอเคเดี๋ยวกลับไปเอาไอ้นี่ก่อน ไฟฉายมันคือสิ่งที่จำเป็นในชีวิตผม
ไม่มีระเบิดอยู่ตรงนี้
I got 9 rounds left.
ระเบิดอยู่ที่ ศพตรงเนี้ยโอ้โหซอมบี้กองเต็มเลย
โอ้เดี๋ยวกูวิ่งไปเก็บก็ได้วะ โชคดีนะซอมบี้แถวลงศพ สุสานมันเป็นในพวกเนี้ย เป็นพวก walker
ถ้า runner ทั้งสุสานเนี่ย
runner ทั้งหมดนี่กูไม่เล่นเลยนะ
โอ้โห รู้ตัว
เอ้ยหยิบดิไม่มันไม่หยิบวะ โอ้โหแม่งกองมาเรื่อยๆ
อย่าค่ะอย่าอย่างนี้ไม่ดีนะ
อ้าวซอมบี้แม่งทุบกันเอง ไม่ผมหยิบไม่ได้ฮะ
ก็ไม่รู้สินะ
อ้าว ซอมบี้แม่งทุบกันเอง โอ้แล้วมันมากองเยอะมากครับ โอ้สถานการณ์นี้มันต้องระเบิดขว้าง
โอเคก็ เยอะ
Watch out, grenade!
ตุ้ม ไม่เป็นไร
แม่งตายไม่กี่ตัวเอง ไม่สมจริงเลย
<laughs> มันต้องสมจริง
โอ้แล้วดูดิ มันกองกันเป็นผ้าข้างเลยอ่ะ อย่าบอกนะผมต้องใช้ปืนเดี๋ยวอ่ะ
ไม่ใช่คือเราจะเอาไดนาไมต์ตรงกลางไง
อย่าไม่ดีครับอย่ามา
โอ้เต้ยังไงกูเข้าไปไม่ได้ว่ะจะเอาไดนาไมต์เนี่ยสงสัยต้องช่วยกันล่อแล้วล่ะ เฮ้ยเต้ runner
ไหนบอกหมดแล้ว เฮ้ยเอาตีผิดตีผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตี
เรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวกูล่อเดี๋ยวล่อมาทางนี้หมดก่อนโอ้แม่งหมดสุสานแล้วที่ล่อมาเนี่ย
<laughs>
ดูดิ ข้างขวานี่โล่งเลยนะ
พี่ คนมันตายกี่คนวะในโลกเนี่ย
และรีใหม่ได้ทุกวันด้วยนะ แม่งคนหมดแม่งคงหมดโลกแล้วล่ะตอนเนี้ย
เหลือเราสองคนใช่ไหม
กูไม่มีอาวุธระยะใกล้ไม่มีอาวุธระยะใกล้ไม่มีอาวุธระยะใกล้ จะตายไหมเนี่ย อุ้ยตายเว้ย
ที่ใช้อะไร
ไอ้นี่ไงไอ้เครื่องพ่นน่ะเต้ล่อไปก่อนเดี๋ยวกูไปหยิบไอ้นี่ เดี๋ยวทำไม
ผมค่อยๆเดินแล้วกัน
เออ กูเฝ้าดูอยู่
ช่วย
In your head in your head ซอสเอกซอสเอก
<laughs>
กูจะหยิบ ไม่หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้
อุ้ย
หยิบมึงก็เหมือนกันหยิบได้แล้ว โอ้ย
เริ่มเคลียร์ซอมบี้ให้ทีละตัวแต่แม่งน้อยมากที่จะเคลียร์
โอเคครับ ไปกันได้แล้วไปกันได้แล้ว
โอ้ <laughs> แม่งล้อมเต็มเลยเนี่ย
อ้าวล้อมแล้วเหรอ เฮ้ยติดเชื้ออ้าวสภาพไหนเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอพี่ติด
ข้างในมันมีอยู่ข้างในโบสถ์
รีบพี่รีบทิ้งไดนาไมต์เลยรีบไปเลยเดี๋ยวผมออกแล้ว
ไม่มันยังมันเพิ่งเริ่มไงมันยังไม่หนักเว้ย
อ๋อเหรอผมมียาอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่อ
มีอะไรขอผมได้อ้าวแต่ยาผมไม่ได้เก็บมาด้วยว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่หมายถึงเมดคิดอะ
รู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไอ้นี่ไม่แคร์อยู่แล้ว ไม่แคร์ค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาไดนาไมต์ไปให้แล้วกัน
อ้าวมึงหยิบไดนาไมต์ไปแล้วเหรอ
อ่าฮะ
ติดยัง
ยังกำลังวงเดินไปอยู่ จึ๊บ ติดละมากดเลยนะ
กดเลยกดเลยพี่รออยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อือหือ ควันทะลุได้แม้กระทั่งกำแพง
มันรุนแรงจริง สงสัยกูต้องทิ้ง shotgun ไว้ตรงนี้ก่อนวะแล้วใช้ sledgehammer ในการล่า
กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดเหรอ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกูใช้ shotgun ฝั่งนู้นมากเกินไปก็ไม่ดี เดี๋ยวกลับมาแม่งไม่เหลืออะไรเลยเว้ย
เฮ้ยพี่
อุ้ย
runner
คราวนี้แม่ง runner
โอ้เริ่มมา
3 ตัว
หมดแม็ก
เฮ้ย <laughs> การจอยกันที่ดีมากครับ
<laughs> เจ๋ง ทีมเวิร์ก
โอเคครับไปแล้วรีบไปฮะงานนี้ต้องเอาเข้าทางไง
เดี๋ยวงานหยาบแน่ งานเฮ้ยยัดตีอือหือ พี่เกือบตีโดนผมแล้วนะ
เฮ้ย
งานนี้เราต้องเข้า
ข้างหน้าอย่างนั้นกูทิ้งไอ้นี่เลยวอลเดน
ทางเนี้ย
เพราะหลังจากนี้เราไม่ใช้แล้ว
เฮ้ยมีคนเล่น No More Room ด้วยวะ
ปล่อยมัน
จะเข้ามาเปล่าวะ
ปล่อยมัน เฮ้ยมันอยู่ในฮามาชิปะล่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่
มันก็ไม่เป็นไร ตีไม่โดนสักที
ไม้ตียุ่งยากมากเลย
มันเหนื่อยเหนื่อย กูรู้แล้วกุญแจอยู่ฝั่งไหน เล่นมาบ่อย แต่ไม่เคยผ่าน
<laughs> เออประเด็น
กูระบายหน่อย อ้าวกุญแจไม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ย ฮิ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 
ช่วยแล้ว เฮ้ยมันหนึ่ง
ถ้างั้นต้องอยู่กับซอมบี้
มันต้องอยู่กับมันไม่เคยอยู่กับซอมบี้เว้ย
ซอมบี้ไม่เคย drop ของมันน่าจะอยู่ในอะไรอ่ะ ใน shelf หรือในตรงที่วางของ
สัก shelf อะ shelf หนึ่ง shelf shelf สอง shelf shelf สาม shelf shelf สี่ shelf
ผมไม่หาอยู่นะแม่งไม่เจอสัก shelf เลย ผมไม่เจอแต่ขนมปังเลย
เฮ้ยกูเจอแล้ว นี่อยู่ที่ตีนกูไอ้สัส มันอยู่ที่ตีนกูมาเร็วมาเร็วเต้มาเร็ว
เอ๊ะ
เฮ้ยกูไปคนเดียวถือกุญแจคนเดียวไม่ได้นะ
มาแล้ว ผมรอให้อยู่พี่ก็เดินไปก่อนดิ
ใช่แล้วกูจะไขประตูไงล่ะครับ
โอ้โหซอมบี้ข้างในตัวนึง ซอมบี้ดีดี โอ้โห
เย้ double kill
ฆ่าหนึ่งได้ถึงสอง
double kill
เฮ้ย พี่ระวังตัวนึง
รู้พี่ใช้วิธีวิชานินจา ซิกแซก
เฮ้ย ผมจะ กดตีแต่เสือกไปกด V
อารมณ์ไหน
เออแค่นั้นเอง
<laughs> โอเค มาแล้ว
จนป่านนี้ยังไม่ได้ใช้ยาไม่ได้อันเดียว
มันคืออะไรวะ เฮ้ยมีโอ้ได้ TNT โว้ยขากลับ เฮ้ยมีขวดผิวเปล่า
ฮะ
ผิวอะ
ผิวอะไรผิว
ไอ้นี่ไงกระป๋องยาฆ่าเชื้อ
มี
เฮ้ยเอามาติดอีกแล้ว กูต้องทิ้งบาเลเต้ก่อนเลยเนี่ย
พี่ไปทิ้งอะไรพี่ไปเป็นอะไรมาติดเชื้อ
ไม่รู้ว่ะ ก็ไม่ได้โดนอะไรนะ
เฮ้ยเกือบตีพี่นะ
มึงกลัวอะไรวะ ไป
กลัวพี่ตาย
เรามี TNT แล้วเว้ยเฮ้ยเราต้องกลับทาง
โอ้ตรงนี้ก็มี
ตรงกลางเนี่ย
ไม่เราลงบันไดแล้วเราก็กระโดดข้ามไปเลย
เออกระโดดไม่มันกระโดดข้ามไม่ได้ถ้ามันไม่มีแรง
ได้ผมเคยลอง
เคยเหรอโอเคได้
งั้นถ้าด้วยผมเรื่องคนเดียวผมก็เกือบผ่านแล้วแต่ขึ้นฮอผิดด้าน ตอนเองก็เลยต้องลงมาใหม่
แม่งโคตรอนาถอะ เต้สู้ๆกูผ่านมาแล้ว
พอลงมาใหม่ปุ๊บก็ซอมบี้ก็อยู่ข้างล่างเต็มเลยลงไปไม่ได้ พอพยายามลงไปพอจะลงไปตีปุ๊บก็ตาย
โอเคกูข้ามมาแล้ว
อย่าไม่ดีครับ
โอ้ยซอมบี้แม่งเยอะ
พี่ว่า runner มันจะกลับมาอีกไหม
ขออย่าเลย
เฮ้ยอย่าดันผมดิอย่าดันผม
ใครดันมึง มึงก็เดินดันกู
ต่างคนต่างเดินดันกันเอง
ไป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 เรามี TNT แล้วเว้ยไม่ต้องห่วง
มาพี่รีบวิ่งมา
วิ่งเลยโอเคได้
มีว่ะพี่จำได้ว่ามี shotgun อยู่เนี่ยพี่ทิ้งไว้
เออ
พี่ไม่ใช้ Barrett เลย
ยังไม่ได้ใช้สักนัดเลย ลูกโม่งก็ด้วย
งั้นเอามา
หยิบเลย
เอามาดิ
แป๊บนึงดิจะเอาอะไรลูกโม่ง
เฮ้ยซอมบี้
จะเอาลูกโม่งหรือบาเลเต้
เอาลูกโม่มา
อ่ะที่พื้น
thank you
โอเคนะเราจะเคลียร์แล้วนะงานนี้เราต้องจบให้ได้นะเว้ย
อ่าฮะ
แล้วก็เครื่องเป่า
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เราต้องใช้เครื่องนั้นด้วยไหมอ่ะ
เอ้ยไม่น่าเครื่องเป่าอยู่แถวบ้านเต็มเลย
เฮ้ยพี่ <laughs> ซอมบี้ยืนอยู่บนโลง
โอ้สงสัยชาติก่อนเคยเกิดเป็น free running ชอบเล่นชอบเป็นพวก free running โอเคซอมบี้
เอ๊ะ
spawn มาเต็มเลย
ไม่มี runner ก็ดี ขอให้เดียวขอให้ไม่มี
ลองดู
runner ก็พอ
กูมีระเบิดแล้วเว้ยไม่ต้องห่วง มึงมาดิคราวนี้ไงกูก็ชนะมึงเว้ย
ปืนอะไรวะนะอ๋อปืนที่เราทิ้งไว้ไม่มีประโยชน์ละ
ลองดูดิว่ามีว่าวอลโหลด
ไม่
มีรู้สึกมี
อ๋อนี่ไง
เออดีเดี๋ยวพี่เก็บเอง
ต้อง answer the phone อีกแล้ว
เออก็ตอบไงเดี๋ยวแล้วมันก็จะสั่งเราให้เราไปเผาเพื่อจุดสัญญาณว่าเราอยู่ไหน
พี่เคลียร์ซอมบี้ให้หมดก่อน
นึง
เดี๋ยวเหมือนแต่ก่อนอีกเราติดอยู่ในบ้านอ่ะ โอ้ยกวนตีน ซอมบี้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงสู้ไปนะกูรู้แล้วทำไงเดี๋ยวกูเผาคนเดียวเว้ยแล้วมึงก็นี่เลยสบายอยู่มึงคนเดียว เดี๋ยวมึงล่อไปเรื่อยๆกูจะได้ใช้เวลาที่เหลือเผา
โอ้เสียงเผา ในบ้านมีเมคคิดไหมพี่ดูก่อน
หืม
ในบ้าน
มึงอะ
อเมก็เก็บ
ทำไมวะ
ต้องการ
ไม่ทันแล้วว่ะ เดี๋ยว
ไม่ทันก็ช่างมันนะยังไม่ตาย
กูทำให้เดี๋ยวกู เฮ้ยกูติดเชื้ออีกแล้ว มันจะติดอะไรนักหนาวะ
เฮ้ย
ดูดิ
อุ้ยไม่มียา
ไม่มีแล้วโว้ย ชี้
งั้นด่วนเลยด่วน
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้ยังทัน
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย กูออกมาแล้วกูออกมาแล้วกูออกมาแล้ว
ไปรีบวิ่งเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าบ้านก่อนเฮ้ยกูรู้ละทำไงให้ซอมบี้หายไปเร็วที่สุด ฝากที่เหลือด้วย
พี่ตายเหรอ
ไม่
พี่ไม่ตายแต่ผมจะตายอ่ะ
พี่ก็จะตายนะ
อุ้ยผมติดเชื้อว่ะ
กูก็ติดเนี่ย
ชิบหายแล้ว
หายาอยู่ โอ้นาซีด
ไปพี่รีบวิ่งไปที่คอปเตอร์เลยพี่วิ่งไป
มีคอปเตอร์มาแล้วเหรอ
ยังต้องไปก่อนถึงจะมี cutscene เข้ามา
ไปตรงไหนอะ
ลงสุสาน
สุสานเหรอ
กลางสุสานเลย
เฮ้ยจะตายแล้วว่ะ
เฮ้ยงั้นผมยังไม่ตายงั้นผมไปก่อนแล้วกัน
ฝากหน่อยแล้วกันฝากไปก่อนไปก่อนเลยไปดักไว้ก่อนเลย
เฮ้ยเอากระสุนหมดแย่แล้ว
โอ้ยหน้ามืดแล้วมืดแล้วหน้ามืดแล้วไอสัตว์
เฮ้ยพี่ต้องมาด้วยว่ะไม่งั้นคอปเตอร์ไม่มา
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่เอาถ้ากูตายมันก็เหมือนกันแหละมันก็ใจนี่ให้ โอ้ยหน้ามืดแล้ว
โอ้ยพี่ผมจะตายเหมือนกัน
กูก็จะตายแล้วเนี่ย หน้ามืดสัตว์อ่ะ กูมาแล้วกูมาแล้ว ไงต่อวะ เฮ้ยมันมืดมองอะไรไม่เห็นเลยว่ะ
งั้นผมวิ่งหนีพี่เลย เฮ้ยพี่ยิงอะไรอ่ะ
ยิงมั่ว เออกูตายแล้ว เต้ไปเหลือมึงคนเดียวแล้ว มารับแล้วเว้ย
เอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยขอให้ชนะเว้ยงานนี้
ได้
เฮ้ยอย่าทำให้กูผิดหวังนะเว้ย
<laughs> ผิดแน่ๆซอมบี้ดูดิ
สู้ๆเว้ยเต้ คงจำได้นะว่าด้านไหนที่เป็นด้านที่ถูก
ได้
ไปเลย
<laughs> มันไม่ใช่ติดเชื้อตายนะเอ้ยผ่านแล้ว
ลาก่อนเจ้าเพื่อนยากกูขอนอนตายอยู่งั้นก็แล้วกัน โอเคครับ
ไม่ใช่มีศพผมเด้งออกมานะพี่
<laughs> ในที่สุดครับนะภารกิจนะ Toxic นะ City of Liverpool ก็จบไปจนได้นะโอ้โหแม่งด่านนี้แม่งเสียวตอนฉากสุดท้ายนี่แหละแม่งเอ้ย โอเคครับสำหรับวันนี้นะ Backward Castgamer ขอฝากเกมหลอนๆนะในเวลา จริงตอนนี้ผมเล่นประมาณ2 ทุ่มแหละจริงๆก็อยากจะเล่นสักประมาณตี 5แต่ว่าไม่ไหวอะนอนตื่นแม่งไม่ไหวโอเคฮะแต่วันนี้ Backward Castgamer ขอลาไปกับคุณเต้นะฮะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เย่ ครับ